หุ่นก็คืออึง
ว้าย
ปากก็คือเป็ด หูดังกะปึ้ง จากหัวจรดเท้า คือไก่หลกขนบ่เบิดเดจ้ะยาย
โอ้ยอีหามึงเอ้ยบอกว่าเบิ่งจากของนะอีหามึงกว่ามันไก่ซิวกี้
แม่ป่าแดนก็คือกันจ้ะยาย
อืม
แต่งโตวให้คือเมียอินเดียบ่แมนดอก
คือหยังซั่น
คือหยังสลูก
อึงอ่าง
ว้าย
ไปถามมือนี่ให้เอิ้นแม่ตัวน่ะเอื้อยก่อนพี่เอิ้นแม่ป้าว่าแม่
อุ้ยแม่หนูบ่ขี่ให้ปานนี้
โอ้ยเนาะ ที่แม่นขี่ให้สองคำกับขี่ให้อีนี่ก็บ่บอกน้องจักเทีย
เอาจังสี่แววตา เดี๋ยวแม่นะสิพาเจ้าไปตามหาพ่อเจ้าอยู่ในเวียงนะว่าแต่ว่าตอนนี้แม่ขอเฮ็ดตามแผนแม่ก่อนโอเคป่ะ
ลองขอไปทาง
อีหลีบ่จ้ะแม่
จะได้ก็ต้องทำดูแล
ตามมาเบิ่งซอยแม่ป้าแน่ แม่เด็กน้อยคุมวัดบ่นี่ฮะ
ว้ายแม่ป่าเบิ่งจังไดให้เป็นเล็กน้อย
อืม
มีแต่หนาเหี่ยวเหี่ยว
ตายแล้ว
สงสัยโบท็อกต้องเข้าแล้วล่ะจ้า
กูว่าแล้วกูเห็นหมอเข้มเข่าหลังห่านวังแรกนี่ฮามึง
คือสีโบท็อกอยู่คือสีเหี่ยว
กูบอกหลายเทือแล้วเป็นหยังซูคือมามากวนลานกูฮะ ตามล่าวี่บ่อึดซูมือซูมือพวกนี่ ไปไล่มันออกเลย
ยิ้มฟ้าขายบ่ได้ดอกยาย
เป็นหยัง
ตีนกาเสือคือเจ้า
โอ๊ย กูจะเบาดูไปหาขายผ้า
ขายผ้าขายผ้าแยกไปเขาห้องน้ำจักมือก่อน
เสื้อผ้าได้จ้า
โอลาซา
แม่ครับ คำพันขึ้นว่า คันมันเป็นอยู่แบบนี้ซุ่มมันก็บ่มาสน
แม่ละแม่
ครอบครัวเฮามีกันตั้งหลายคน ลูกหลานก็มีแล้ว คำพันว่ามีทางเดียวแล้วครับแม่
จังได
เฮาต้องเข้าไปในวังหลวงเพื่อเปิดโปงความจริง และที่สำคัญได้แม่เฮาต้องไปภายในมือนี้เท่านั้นครับแม่แม่นบ่น้อง
แม่ละจะอายจ้า
ไปมือนี้เลยไปน้องไปแม่ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
จังไหนแม่
ใจเย็นๆลูกหล่าแม่นี่คิดอยู่คือกัน มันต้องมีวิธีปราบม่านลูกเขยบ้า
จังเลยแม่
รับรองว่าบักหลวงคำมี มันบ่ได้มีความสุขบนความทุกข์ใจของมึงนั่นหรอกนะอีพัน แค้นครั้งนี้เฮาต้องชำระ น้ำยอกก็ต้องเอาน้ำบ่ง
แม่ละแม่
คำมันสัญญาที่บักหลวงคำมีให้ไว้เมื่อหลายปีก่อน มันลืมจนหมดสิ้น พัน แม่คิดว่า มึงก็ยังสาวยังสวย แค่เฮาเอาน้องใส่ตะกร้าล่างน้ำ
ครับแม่
มันก็เป็นสาวขึ้นมาอีกครั้ง บ่แน่นะ แม่อาจสิเข้าไปในวัง หาคนที่เหมาะสมกับบังหลวงขมี หรืออาจจะเป็นโอรสองค์ชายก็เป็นได้
แม่นบ่แม่
มือนั่นละ อีผัน
แม่แม่จ้า
มึงเอาโอกาสนี้คว้าองค์ชายกลับมาให้ได้ แล้วเหยียบบักหลวงขมีให้จมดิน มึงเข้าใจบ่
แต่เลยจ้ะแม่
แต่ตอนนี้แม่ว่าเฮาสิคิดอย่างทำอย่างก็ต้องคิดคอยคอย ลูกหลานสู่กำลังไงเป็นสาว ถ้าเกิดมันถามเรื่องหลวงขมีขึ้นมาคำตอบสูงอยู่ใส่หา
แม่จ๋าเรื่องนั้นน่ะบ่ต้องห่วงเลยบัวพันธุ์คนนี้จัดการแล้วเรียบร้อย มันบ่มีทางดูแลของเขาแน่นอน เพราะว่ามันยังเป็นเด็กหน่อยอยู่จังได๋ล่ะแม่จ๋า มันบ่ถามดอก
ยายจ๋า หูตึงอีหลีเอื้อย
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
คืออื่นจังสัน
แววตาเอิญยายล่ะ
อ๋อเอิ้นยายติลูก
แม่นจ้ะยาย
เอิ้นยายเฮ็ดหยังอย่า
ดวงใจมีเรื่องสงสัยจ้ะ
สงสัยหยังล่ะลูก
หนูสงสัยว่าเป็นหยังพ่อหลวงคำมีคือบ่มาดูดำดูแดงหนูกับน้องแน่ หนูเห็นพ่อคนอื่นน่ะเขาดูแลลูกดีกะดอก แล้วพ่อเจ้าของยัง
บ่เห็นหน้าจักเทื่อ
บ่เห็นหน้าจักเที่ย
แม่จ๋ายายจ๋า
จ๋า
แววตามีเรื่องสงสัยจ้ะแม่
สงสัยยังล่ะลูก
แววตาสงสัยว่าพ่อหลวงคำมีเพิ่นบ่ฮักแววตากับเอื้อยดวงใจแล้วแม่นบ่จ้ะแม่ ตั้งแต่แววตาเกิดมาน่ะ ยังบ่เคยเห็นหน้าพ่อเจ้าของจักเทื่อเลยจ้ะแม่จ๋า
แววตาลูกลาอย่าไปคิดจังสันตอนนี้นะอีพ่อเปิ้นไปเฮ็ดงานอยู่ในเวียงในวังเดี๋ยวอีพ่อก็กลับมาหาเด้อลูก
อีหลีบ่จ้ะแม่
แม่ละจ้ะลูกลา
แววตาว่าเฮาไปตามพ่อในเวียงในวังดีบ่จ้ะแม่
ว่าอย่างลูก ว้ายสิไปแล้วก็เลยฮะยังบอกแม่บ่
ใจเย็นๆ
ใจเย็น
คือหายแท้
อีหล่าอีหล่าอีหล่ามาฟังยายลูก <laughs> พอเพิ่นยากจากการอยู่ในวังถ้าเพิ่นว่างเพิ่นสิฟ้าวกลับบ้านมาหาเฮาบ่แน่นะ มาเจออีหล่าทั้งสองคนกำลังเป็นตาหักกำลังเป็นสาวอาจจะเอาเขาไปเที่ยวเล่นในวังก็เป็นได้
อุ้ยอีหลีบ่จ้ะยาย
จ้า
ในวังมีพิซซ่าบ่จ้ะยาย
ตัวแม่มันต่อโลด
หยังก็
ฮะ หวีบ่ว่าตั้งแต่พิซซ่ามีหอด KFC
เออ
มีหอดชาบูมีหอดปิ่งชูมีหอดปลาบู
บ่สำคัญละจ้ะยาย
เป็นหยังสิบ่สำคัญ
แววตาว่ายายไปซื้อแปรงสีแขวมาสีแขวเจ้าของก่อนดีกว่า
แม่ใหญ่กับบ่เปียงฟันมา
มึงเป็นบ้าอีหยัง
อีหยัง
มันบ่แม่นกินขี้แขวกู
โอ้ยเดี๋ยวว่าอย่างนี้ล่ะ
กินปลาหมึก
โอ้ตี
โอ้ย อีหล่าเอาจังสี่ยายว่าเบิ่งไปเบิ่งมาหลานยายก็มีแววสวยทั้งสอง
จ้ะยาย สวยได้แม่นะจ๊ะยาย
ว้ายเนาะ
ว่าดีว่าดี
สิมาสวยได้แม่มึงจังไดอีน้อยๆนี่ก็ได้สวยคือแม่ป้าตัวน้อยแม่ป้าเป็นผู้เลี้ยงตัวแม่
โอ้ยมโนไปเองแหละ
โอ้ยแม่ป่านิกบ่สวยแบบใดล่ะลูกยายเบิ่งก็คือเบิ่งดูดีอยู่
แววตาสิบอกได้จ้ะยาย
อ่ะ
หุ่นก็คืออึง
ว้าย
ปากก็คือเป็ด หูดังกับปึ้ง จากหัวจรดเท้า คือไก่หลกขนบ่เบิดเดจ้ะยาย
โอ้ย
โอ้ยอีหามึงเอ้ยบอกว่าเบิ่งจากของนะอีหามึงกว่ามันไก่ซิวกี้
แม่ป่าแดนก็คือกันจ้ะยาย
อืม
แต่งโตให้คือเมียอินเดียบ่แม่นดอก
คือหยังซั่น
คือหยังสรุป
อึงอ่าง
โอ๊ย
หามึงเอ้ยเนาะ
เอา
แม่ป้าสองคนมากินแมงบ่จ้า
เออเอาจังสี่เอาจังสี่ แน่แน่แน่มึงอย่าเฝ้ากินหมด อีหล่าขายผ้าให้มันได้เด้อมื้อนี้เด้อยายบ่มีเงินให้อีหล่าซื้อขนมดิให้ยายบัวลี่เป็นผู้สอน
จ้ายาย
อีหลาเฮานี่เป็นแม่ค้าขายสิ่งขายของเฮาต้องยิ้มแย้มแจ่มใสลูกค้าเพิ่นจังสิเข้าร้านเฮาใส่ยิ้มงามๆให้ยายเบิ่งดูลูก ต้องงามกว่านั้นยิ้มฟ้าขาด
ยิ้มฟ้าขาดบ่ได้ดอกยาย
เป็นหยัง
ตีนกาเสียหลายคือเจ้า
โอ๊ย
อุจะเว้าดูไปหาขายผ้า
ขายผ้าขายผ้ายายไปเข้าห้องน้ำจักมื้อก่อน
โอลสาสำเสือ จักรพัฒจักรพงศ์เสด็จเข้ามาชมตลาดขายสินค้า
เสื้อผ้าบ่จ้า
ส่วนพี่ชายมาเดินเล่นพ่อเย็นใจได้หายสวง อยู่แต่ในวังหลวง จังมือใดจังสิพอเห็นหน้าผู้สาว
ไอ้ก็ว่าจังสัน ละน้องพี่จักรพรรดิ มันอึดอัดอยากมีเมียลูกผู้ใส่ก็คงหู
ตามองดูแผงเสื้อผ้า มันต่ำตาจนขาอ่อน
ซื้อเสื้อซอยในพ่อใหญ่
มาเป็นตาอ่อนซ้อน พอมองเห็นยิ้มเปยเปยสนใจแล้วอยู่บ่เป็น
มาซื้อเสื้อผ้าซอยแน่เร็วๆอยู่หลังห้าง
เฮาต้องไปแวะเล่นถามเบิ่งราคา
เสื้อผ้าได้จ้า
แม่ข้ายืนเลี้ยงลาย ลูกผู้ชายบ่รอสาย
เสื้อผ้าจ้าสามตัวลอยท่านขายถือพี่น้องเอ้ยมาซื้อซอยแน่
เป็นจังได๋เนาะแม่ข้า ขายของดีหรือบ่
บ่
เสียได้หน่อยว่าได้ใส่ แม่ข้าสะสวยกระดอลูกค้ากำลังมาแม่นอยู่บ่แม่ข้า
บ่ขี้หายปานนี้ก็ว่างามเนาะ
อีลากระได
โตยังไม่ยังหนา
ว้าย ตายแล้ว แม่ตามมาเบิ่งซอยแม่ป้าแน่ แม่เด็กน้อยคุมวัดบ่นี่ฮะ
ว้ายแม่ป่าเบิ่งจังไดให้เป็นเด็กน้อย มีแต่หนาเหี่ยวเหี่ยว
ตายแล้ว
สงสัยโบท็อกต้องเข้าแล้วล่ะจ้า
กูว่าแล้วกูเห็นหมอเข้มเข่าหลังห่านวังแรกนี่ฮามึง
คือสีโบท็อกอยู่คือสีเหี่ยว
กูบอกหลายเทื่อแล้วเป็นอย่างซูคือมามากวนลานกูฮะ ตามล่าวี่บ่อึดชูมือชูมือพวกนี่ ไปไล่มันออกเลย
จัดการเอง
ไล่มันหนีอย่าแม่นมากวนแม่ป้า
บอกเธอเป็นไผมาแต่ใส่ พอก็เป็นถ้าสื่ออีหยัง
เอามันหนีเลยแม่ป้ายา
สงสัยรู้จัก มาพอแต่นักเลงแท้เดี๋ยวนี้
เบิ่งดี
ไล่มันดีทำไมเอ่ย
มึงเป็นอีหยัง กูบอกว่าอะไรมันหนีกูยาน
องค์ซ้ายมาหยาดเมียมึงหยัง
ฮะ
องค์ชาย
โอ้ย
แปลว่าหยังอะแม่
โอ๊ย
เดี๋ยวเจ้าสิข้อขาด
แววตาองค์ชายมาแล้วลูกไปดังก่อนเลยเร็ว
ป้าผู้สาวผู้นี้หน้าตา
ตามมาได้พะยะค่ะ
แม่ป้า
สะสวย จักรพรรดิมักบ่น้องหลา
องค์ไส้หยังมาเถ่าแท้
ว้ายบ่เฒ่าเขาสิเอิ้นหมอกระเป๋าติละ
เอาไปถามเบิ่งคนนี้ดิ
ผู้ใดเท่าเดี๋ยวนี้
เอาแต่สิ เดี๋ยวทางนี้แววตาจากจานอีก
จัดยัง
ผู้สาวจะได้มาเป็นตาฮักแท้
เป็นแววตาเราบัวพัน
จัดเลยอีบัวพัน
ถามเบิ่งก่อนนะ
องค์ชายเพคะ ถวายบังคมนะเพคะ
โอ้โห ใจเย็นๆซะก่อน
โอ้ยก้มต่ำมาหันสร้างค่อยองค์ไส้บดีดดังมึงแน่นอนอีห่า
ไอ้ใหญ่ ผู้ชายอย่างจะมารอจะสัว
อุ้ยรออมค่อยมันดู
ผู้ชายอะไรล้อละล้อล้อล้อขี้แตกขี้แตกอันนั้นสับแขนหรือเปล่า
ยังมาหาวแต่เดี๋ยวนี้
อันนั้นสับขาหรือเปล่า
ซ้ำนี่แล้ว
ไปบังแน่
เออ
โอ้ป้า
โอ้ย
จักรพรรดิเป็นจังไหน
โอ้ย
อุ๊ยองค์ชายบ่ได้ตั้งใจมาถึกนะเพคะ
โอ้ยมื้อนี้มาเล่นแห้งแท้เนาะเดี๋ยวนี้
จุกๆไปเลยจ้า
หยอกเล่นซื้อไปค่ะ
เอาล่ะ พี่นี่ไม่นำอยู่แล้วว่าองค์ชายจักรพรรดิ แล้วแม่นางคนสวยซื้อจังไดกันล่ะฮึ
หม่อมฉันซื้อบัวพันน้อยโสด โอ้ยใจผู้บ้าสักหน่อยคือบ่มีนะคะเด็ด
ผู้สาวโสดพร้อม
แม่จ๋า
พี่ โสด
แม่
ผู้สาวโสดพะยะค่ะเสด็จพี่
โอ้ย แม่มาติฮะเฮ้ย
โสด คือมีผู้ใดเอิ้นแม่แม่คือยังเด็กหน่อยมาก
เฮ้ย
แม่คือไปบอกกับเราว่าโสดได้ลูก
อย่าปากแววตา
แล้วอีกอย่างแม่ก็มีพ่อหลวงคำมีแล้วไง
หน่อยผู้นี้มันไผกันละพะยะค่ะ
เอ้าบ่แม่นลูกเขาติ
แมวตาละฟังแม่ป้าเด้อ
ไปถามมึงดู
มือนี่ให้เอิ้น
ไปถามมึงดู
แม่ตัวน่ะเอื้อยก่อนพี่เอิ้นแม่ป้าว่าแม่
เดี๋ยวฟังก่อนพะยะค่ะ
อุ้ย แม่หนูบ่ขี่หายปานนี้
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย
ที่แม่นขี่ให้สองคำกับขี่ให้อีนี่ก็บ่บอกน้องจักเทีย
เอาจังสี่แววตาเดี๋ยวแม่นะสิพาเจ้าไปตามหา
บัวพัน
มันโสดเท่บ่น้อพะยะค่ะบัดนี้
พ่อเจ้าอยู่ในเวียงนะว่าแต่ว่าตอนนี้แม่ขอเฮ็ดตามแผนแม่ก่อนโอเคป่ะ
ลองเข้าไปถามเบิ่งจักรพรรดิ
อีหลีบ่จ้ะแม่
จะได้ก็ต้องทำให้ดูแลรู้รอดพะยะค่ะ
โอเคจ้ะเอื้อย แม่พาแววตาไปหาพ่อเด้อ
แน่นอนแต่ว่าแววตาต้องไปนั่งก่อนโอเคป่ะเดี๋ยวเร็ว
ไปไปละไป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  เนี่ย
เบิ่งหน่อง องค์ชาย
น้องลาบัวพันธุ์
เด็กหน่อยมาเล่นไปค่ะ
มาขายเสื้อผ้าอยู่ตลาดนี่กับผู้ใดแน่เลย แล้วเด็กหน่อยคนนั้นแม่นไผกันละ อ้าว คุณท้าวบัวศรี
อ้าวคุณท้าวบัวศรีก็อยู่นี่เนี่ย
เพคะ โถ ถวายบังคมเพคะองค์ชายทั้งสี่
ความสุขจงมีแก่เจ้าเถิดคุณท้าว
เอ๊ะองค์ชายเหตุไฉนถึงได้เสด็จออกจากวังสู่ตลาดนัดชนีเหล่าเพคะ องค์ชาย
หาเบิ่งผู้สาวแล้ว
องค์ชาย
อารมณ์ดีคือเก่าได้คุณท้าวนี่
องค์ชายเพคะ หม่อมฉันขอเล่าถามความทุกข์ความลำบากในใจนิดหนึ่งนะเพคะ ตั้งแต่หม่อมฉันได้ลาออกจากราชการในวังมาหม่อมฉันเองก็มาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะเพคะ
โอ้ย คุณแม่เรียกเดียวสันบอกคุณเท้า
พาลูกๆมาขายเสื้อผ้าตลาดนัดตอนนี้ขายบดีเศรษฐกิจย่ำแย่ แต่หม่อมฉันยังไม่ทันได้คิดหนักเท่ากับว่า